คือมหาราชผู้นั่งบัลลังก์หญ้าผู้ทรงม้าไปทรงงานนานฉนำผู้ครองราชโดยครองงานการเคี่ยวกรำผู้ทรงธรรมโดยทรงธรรมตลอดมา ตลอดรัชกาลที่นานเนื่องโปรดประเทืองประเทาทุกข์ทุกทิสาบำบัดทุกข์บำรุงสุขปลุกประชาคือปรีดาประโมทัยในพระองค์พระเสด็จทั่วทุกด้าวที่ราวรวดทรายหินกรวดฝนฟ้านาแห้งผงอีกดินดานเปรี้ยวเค็มเต็มไพรพงพอพระลงเหยียบย่างก็ส่างซา รำลึกถึงมหาราชปราชญ์อุดมใจพนมด้วยจงรักเป็นนักหนาชีวิตหนึ่งได้พบปราชญ์ศาสตราช่างคุ้มค่าคุ้มขวัญนิรันดรชีวิตหนึ่งได้พบปราชญ์ศาสตราช่างคุ้มค่าคุ้มขวัญนิรันดร